ติดตามผลงานเสียบยอดมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเบอร์สี่ พื้นที่หลังบ้านเล็กๆน้อยๆกลายเป็นห้องเรียนที่ลุงยิ้ม แวะเวียนเข้าห้องเรียนช่วงเช้าและเย็นเกือบทุกวัน เพื่อหาข้อมูลจากพืชที่ปลูกเอาไว้ กิจกรรมเสียบและทาบยอดมะม่วงพันธุ์ดีในสวน ก็เป็นอีกหนึ่งผลงาน ที่ลุงยิ้มกำลังศึกษาเรียนรู้เฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่องทีเดียว ช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้เอง ลุงยิ้มได้นำยอดมะม่วง น้ำดอกไม้สีทองเบอร์สี่จากสวนลุงสมานทั้งหมดสามยอด มาเสียบยอดกับต้นตอในสวน ระยะแรกยอดก็ดูเขียวทั้งสามยอด แต่พอผ่านไปได้สักยี่สิบกว่าวัน ยอดมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองทั้งสามยอด ก็เห็นถึงความแตกต่างคือ มียอดที่ติด ยอดที่ตายกับยอดที่ทรงตัว เพื่อหาคำตอบในยอดที่ตาย ลุงยิ้มเลยตัดยอดเอามาดูแบบใกล้ๆก็ได้คำตอบว่า น้ำฝนซึมเข้าแผล จากการพันเทปใสไม่สนิทนี่เอง คำตอบที่ได้ครั้งนี้คงเป็นแนวปฏิบัติที่เราควรรอบคอบต่อไป กับงานเสียบยอดและทาบกิ่งพันธุ์ จงลืมความล้มเหลวไป เก็บไว้เป็นบทเรียนก็พอ